ครับสวัสดีครับวันนี้ เป็นงานติดตั้งดาวเทียมนะครับ วันนี้เป็นดาวเทียม รับจีนนะครับ ไม่ได้ ขา ครับตอนนี้ ขายึดนะครับมัน ตัวเสามันเล็กนะครับแล้วก็ผมใช้ แหวนเบอร์17นะครับไว้ลองนะครับ ตอนนี้ก็จะยึดไปตัวหนึ่งก่อนนะครับ ไว้ทดสอบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะหาตัวรองมาใส่นะครับ ตอนนี้ผมจะเทสหัวกันนะครับ หัวจานนะครับว่าจะรับได้ไหมนะครับ ทีนี้ก็จะตั้งเป็นไทยคมก่อนนะ โอเค ครับตอนนี้ผมจะมา ไม่รู้ได้เห็นหรือเปล่านะครับ ผมจะมาให้ดูทิศทางก่อนนะครับว่า ตอนนี้เราจะติดตั้ง ดาวเทียม ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอยู่กลางแจ้งนะฮะ ดาวเทียม ดวงจีนของเราจะติดตั้งอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ115นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยครับเรารับประมาณนี้นะครับ ไทยคมจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้ว จีนจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับประมาณ120 115ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ คนละทิศแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ กรณีเราจะติดตั้งนะครับเราต้อง มาปรับหัวนะครับหัว LED ใหม่นะครับแบบนี้นะครับ ปกติ ตัวนี้รับไทยอยู่นะครับ ตรงนี้จะมาทางทิศใต้นะฮะ ครับกรณีเราหันจานมาแบบนี้นะครับ หันจานกลับมาอีกด้านหนึ่งครับแบบนี้นะฮะ ตรงนี้เป็น ตะวันตกเฉียงใต้นะครับตรงนี้จะเป็นตะวันออกนะครับ จะมาทิศประมาณนี้นะฮะ ก็ เราก็จะต้องปรับ หัวจานเนี่ยครับ ให้ ตรงนี้นะครับหันมาทางทิศใต้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ผมก็จะปรับตรงนี้นะครับปรับ LNB นะครับให้มันรับ ได้นะครับถ้าเราไม่ปรับ LNB นะครับเขาจะรับไม่ได้นะฮะ ครับจากตำแหน่งเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ เราจะติดตั้งไว้แบบนี้นะครับตรงนี้ทิศใต้นะครับ แต่ตัวนี้ทิศใต้อยู่ด้านนี้นะครับเราก็จะปรับมาด้านนี้นะครับ ปรับมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะ เอาไปขึ้นไปหาสัญญาณนะครับเดี๋ยวเราก็จะปรับอีกทีนะฮะ ถ้ามาแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะทิศใต้เหมือนเดิมนะฮะ แต่จานมันจะหันมาด้านนี้นะฮะ ครับตอนนี้ก็รับได้แล้วนะครับก็คือ เนี่ยครับผมจะปรับมา การรับมาที่ chainasat6b นะครับ แล้วก็หมายรับที่ CCV 2นะครับ กด Info นะครับ กด Info นะครับ สัญญาณขึ้นนะฮะ ก็คือ ลักษณะการรับนะครับ จะคนละฟากกันนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ทิศ ตะวันตกครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมจะใช้ angle นะครับมาวัดดูวัดตัววัดองศานะครับ ก็จะอยู่ที่ เดี๋ยวนะครับ ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 25 นะครับ ประมาณ 25 นะครับ 25 องศาของมุมเงยนะครับ ตอนนี้ได้แล้วนะครับ โอเคแล้วนะครับ ตัวนี้พอได้ปุ๊บผมก็จะ ยึดนะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็กดดูสัญญาณไปด้วยนะครับ ตอนนี้ 61 นะครับ 64 ต้องปรับให้มันได้สูงสุดนะครับ ก็ตอนนี้ปรับ สูงสุดได้ 70 กว่านะ ก็ผมจะปรับขึ้นให้มันได้สูงสุดนะครับ 72 74ตอนนี้ 74 ครับ ปรับให้มันได้สูงสุดนะครับ ตอนนี้ได้ 74 แล้วนะ แบบนี้นะฮะ 74 ปุ๊บนะฮะล็อก ซ้ายขวา ล็อกซ้ายขวาทีละ นิดนะฮะ ตอนนี้ถึง 74 เหมือนเดิมนะฮะ โอเคตอนนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไป ใส่สายนะครับ ขอเทปดำให้หน่อย เดี๋ยวหาขวดน้ำมาใส่ดีกว่า ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับ น้ำจะเข้านะครับ ตรงนี้ยางก็กันน้ำไว้อย่างดีเลย เป็นปอกของจานเล็กเนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้งานได้นะครับ เพราะว่าครอบของเดิมนี่เขาแตกไปหมดแล้วนะครับ เราอาจจะ ใช้เป็น ขวดน้ำก็ได้นะครับ ตอนนี้ตัดข้างบนเลยนะครับ ครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้นะครับ ก็อาจจะไม่นานนะครับ เพราะว่ามันบางนะครับ ใช้ไปอีกสักพักได้อยู่นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะ พันด้วยเทปอีกทีหนึ่ง นะครับ เรียบร้อยนะครับ น่าจะใช้ได้ไปอีกสักพักหนึ่งครับ ถ้าเกิดมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาฝาครอบเดิมมา แบบนี้นะฮะ ใส่เข้าไปอีกนิดหนึ่ง เพื่อความสวยงามนะครับ นะฮะ เพื่อความสวยงามใส่ครอบเดิมเข้าไป
รู้สายมันอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวนะครับ รู้สึกว่า ตรงสายมันไม่ได้นะ ใส่แบบนี้นะฮะ อันนี้น่าจะได้แล้วครับ ไม่น่าหลุดนะโอเคครับได้แล้ว เดี๋ยวไปจูน ช่องรายการข้างล่างนะ ครับคือวันนี้ผมจะใช้กล่องเป็น กล่อง InfoSat นะครับ รุ่นนี้นะครับ มารับนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่องเก่าครับ
ตั้งจีนนี่ตั้งยาก ปกตินี้เสร็จแล้ว
แป๊บเดียวนะครับถ้าเป็นไทยแป๊บเดียวนะ
เมื่อกี้ตั้งไทยก่อนครับตั้งไทยก่อนตั้งไทยได้แล้วก็ไปตั้งจีน ไม่มั่นใจว่าหัวมันดีหรือเปล่า
เสียบปลั๊กได้ ของอาจารย์นี่ไม่ ตกลงไม่เอาไทยเนาะ
ถ้าเอาไทยต้องเพิ่มตรงไหน
ต้องเพิ่มจานเล็กครับ
อ๋อ จะใส่ไหมถ้าสมมติว่าเราจะเอา
ใส่ไม่ได้ต้องใส่ขาอีกตัวนะ
ใช้ต้องใส่ไฟตัวหนึ่งเนาะ
แล้วก็จะต้องเพิ่มไดเซ็กสวิตช์ไปอีกตัวหนึ่งครับ ครับก็จะ ต้องเพิ่ม
แต่กล่องไม่ใช้พ่วงกันได้ไหม
ได้ครับ มันต้องใช้กล่องตัวเดิมนั่นแหละครับเราก็ดูปกติของเราแต่ว่ามันต้องเพิ่มจานเล็กครับ แล้วก็เพิ่มไดเซ็กตัวรวมจานทั้งสองเข้าด้วยกันนะครับ
ถ้างบประมาณเท่าไหร่ถ้าเรา
ก็ตัวนั้นก็ เดี๋ยวนะครับ
เพราะว่าจานนี่เราก็มีอยู่แล้วเนาะ
ใช่แต่ว่ามันต้องใส่ขา เพิ่มเข้าไงครับ เดี๋ยวผมดู ตัวนี้ ของอาจารย์นี่ปรับเป็น รับสัญญาณตรงนี้เนาะ เดี๋ยวมันกดไม่ได้นะ
ฐานรวม นานเกินไปมันยังไม่ทัน
กดได้หรือเปล่า
ฐานใหม่
อ๋อได้อยู่เดี๋ยวลองกดดู น่าจะรวม จะกดลงมาที่ HDMI แล้วกดโอเค ครับตอนนี้ได้แล้ว ก็เดี๋ยวนี้ รับอยู่ ตัวนี้เป็นช่องไทยนะ ตัวนี้เป็นช่องไทยครับ แต่นี้เราจะรับเพิ่มครับ เราจะมาที่โมเมนูติดตั้ง ตัวนี้ผมจะมารับที่ China 6นี่ครับ
ครับ
ก็จะค้นหา ทั้งหมดนะครับ หาทั้งหมด หาทั้งหมดเดี๋ยวนะ ให้คมกดโอเคก่อนครับแล้วก็จะขึ้นตรงนี้
ครับ
ให้กดปุ่มสีเขียวครับค้นหาเฉพาะ เดี๋ยว ฟรีทีวีเฉพาะฟรีทีวีครับ ทีวีอย่างเดียว ค้นหาครับ อันนี้ช่องรายการก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็
เดี๋ยววันหลังถ้าจะตั้งช่องไทยเดี๋ยวไป โทรมาใหม่
ครับ มันจะต้องได้เพิ่มตัวนี้ครับเลเซกตัวรวมนี่นะครับ
เป็นตัวแบบนี้ใช่ไหม
ครับ แล้วก็ เพิ่มจานเข้าไปครับในช่องรายการมันก็จะขึ้น
เป็นเพิ่มจากที่นี่
แล้วก็จากช่องไทยมาก็มาเพิ่มเป็นนี่เป็นของจีน แต่ตอนนี้ผม จูนให้ดูเฉพาะจีน โอเคครับก็จะมี ตอนนี้ เดี๋ยวนะครับมันจะมี ตรง Z เนี่ย กด Z นะครับ ดูเฉพาะ ตัวนี้ครับ
一直没喝。
ตอนนี้จะเป็นช่องวิทยุครับ
我们父女俩呀，就像
เดี๋ยวผมจะลบช่องวิทยุออกก่อน
有仇了一样。有的时候他说的话我不听，我说的话他也不听。说实话呀，女儿把我接到他家来，我的心情也不是很好。我当时就问尹洪涛，我说大哥呀，
ตอนนี้ก็จะเข้าไม่รู้ ช่องรายการทีวีครับ ตรงนี้สีน้ำเงิน ลบนะครับ
ที่เป็นเรดิโอมันเป็นวิทยุใช่ไหม
来说是一种保护。
同位。
现象一。
富大贵了，你再来找我吧。玉如意。退回去。
บางช่องมันก็จะรับไม่ได้ อาจจะล็อกไว้ คราวนี้รับได้นะ
乡愁的味道
แต่ช่องไทยคือ ก็เขาจะรับได้ประมาณหมายเลขนี้ครับ
的画卷在这里，
ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เรารับเฉพาะ
使命的力量在这里。
ดาวเทียม ไชน่า6นะครับไม่ได้รับไทยคม ก็ประมาณนี้ฮะ แต่บางช่องอาจจะรับไม่ได้ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาช่องเขาอาจจะเข้ารหัสนะครับเพราะตัวนี้มันจะเป็น ช่องสำหรับฟรีทีวีนะครับ
ทีวี
ฟรีทีวีอย่างเดียวครับ
จะเป็นช่องการ์ตูนใช่ไหม
ครับที่เป็นการ์ตูนครับ ก็ การติดตั้งนะครับ ก็ ต้องตัวนี้ต้อง เรียนรู้เยอะอยู่นะครับ เพราะว่า มันจะติดตั้งไม่ง่ายเหมือนจาน ของไทยนะครับเพราะว่ามุมองศาคนละอย่างกันนะครับ แล้วก็ LNB ต้องปรับทิศทางด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปรับเฉพาะทิศทางจานนะครับ ต้องปรับ ที่ LNB ด้วยนะครับแล้วก็ต้องไป จูนความถี่นะครับจูนช่องใหม่นะครับ อันนี้จะ ต้อง ศึกษาเรียนรู้นิดนึงนะครับสำหรับบางทีช่างติดตั้งรุ่นใหม่ก็ ยังทำไม่ได้ก็มีนะครับก็ บางท่านไม่เคยติดตั้งก็ติดตั้งไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้เอานะครับแต่สำหรับผม ในคลิปนี้นะครับผมจะ บอกเท่าที่ผมบอกได้นะครับ ก็คือ บางอย่างผมมันรายละเอียดเยอะนะครับ ก็มัน อาจจะบางอย่างอาจจะขาดไป ยังไงก็ลองไปศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมครับ เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันนะครับ ขอคลิป วันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทิศทางก็จะหันด้านนี้เป็นทิศด้านทิศตะวันออกนะครับ ส่วนไทยคมจะไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ส่วนด้านทิศนี้นะครับก็จะเป็นทิศใต้นะฮะ ก็จะหันคนละมุมกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือ จีนอยู่ทางทิศนี้นะครับถ้าทิศตะวันออกนะครับ ส่วนไทยก็มาทางทิศตะวันตกอย่างแบบนี้นะครับ เวลาใส่หัว LNB ก็ต้องปรับใหม่หมดเลยนะครับ LNB ข้างบนนะ ก็วันนี้ผมจะใช้ขาของจานเล็กนะฮะ ก็คุณลูกค้าให้ใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าข้างล่างมันเกะกะนะครับ ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากจะติด ดูไทยนะครับต้องเพิ่มขาตัวนี้มาติดอีกจุดนะครับแล้วก็ ใช้จานเดิมนะครับแต่ตัวนี้พอดีคุณลูกค้าเน้นจะดูจีนก่อนนะครับ ก็สำหรับงานติดตั้งวันนี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ